รหัสนี้มันอยู่เนี่ยเป็นตัวเงินน่ะ อันนี้น่าจะซื้อประมาณ เอ่อ สามพัน น่ะ เมื่อคืนมันซื้อให้ประมาณ เอ่อ มันซื้อให้ สามพัน เยนน่ะ เป็นเงินบ้านเราเท่าไหร่วะ เออ พันกว่าบาท มันซื้อให้พี่รันใส่ใน ในเนี้ย ในเครื่องเนี้ย เออ ยังไม่ได้ไปโยนให้ใครเลย อืม ยัง ยังไม่ได้ไปโยนให้ใครสักคนเลย เออ เดี๋ยวโยน โยนให้ ให้ตัวเองไปแล้ว สามร้อยยี่สิบ <laughs> นะคะ ช่องที่ ช่องที่เราได้อะ น้อยๆอะ เราก็ไปโยน โอ้เนาะ ยอเจ้าของก็ได้ นะพี่รันกระต่าย <laughs> ป๊าป๋า ไม่ใช่สายเปย์หมดสิทธิ์ <laughs> อุ้ย พี่นรกมีจริง อืม เออ พี่นรกมีจริง เรามีไลน์ เรามีไลน์กันเนาะ ใช่ไหม เออ ไลน์พี่นรกอ่ะ ใช่หรือเปล่า พี่นรกมีจริงอ่ะ แชท เออ หมูไลน์พี่รันมันเยอะ อีนี่ป๊าป๊าส่งมาแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ เยน สี่ร้อยแปดสิบ เยนนี่ โอ้ พี่รันไปโยนให้ใคร แปดร้อย นะ เดี๋ยวก่อน พี่รันไปโยนให้ใครนะ แปดร้อย อ่ะ แปดร้อย เยนอ่ะ แปดร้อย เยนก็เป็นเงิน สองร้อย เกือบ สามร้อย อ่ะ อืม มัน มันสาม สาม สามร้อย สามร้อย ก็ร้อย ก็ร้อยบาทละ สามร้อยยี่สิบ ร้อย ร้อยบาทอ่ะ ร้อย ร้อย ร้อยสิบ บาทบ้านเราอ่ะ เออ พี่นรกจริงๆอ่ะ แชท แชทมาหาหน่อยนะ เออ พี่รันหานะ พี่นรกมีจริงอ่ะ มาจริง เออ มาจริงๆ ไปสาย สายเปย์ตัวจริง <laughs> นี่คุ้มแล้วนะเนี่ย เห็นไหม ขึ้น ขึ้นไลฟ์เนี่ย บางคนอ่ะ มียอด ยอดการดู เก้าพัน เก้าพัน หมื่นวิว ยังไม่ได้เท่านี้เลยนะคะเนี่ย นี่ป๊าส่งมาให้ สี่ร้อยแปดสิบ เยนก็เท่ากับ ร้อยแปดสิบ บาท อืม <chuckles> ร้อย ร้อยแปดสิบ บาทบ้านเรา <chuckles> ร้อยแปดสิบ บาทบ้านเราขึ้นไลฟ์อ่ะ มันไม่ได้นะ ได้ไม่ถึงนะคะ พี่น พี่นรกมีจริง วิว วิว สามพัน สี่พัน ห้าพัน เอ่อ ถ้าแสนขึ้นเงี้ย หมื่น หมื่นขึ้นอ่ะ ของพี่รันอ่ะ วิว วิวตอนนั้นอ่ะ เก้า เก้าพัน เก้าพันเก้า เกือบหมื่นน่ะ พี่รันได้เท่าไหร่รู้ไหม ขึ้นไลฟ์อ่ะ พี่รันได้ คนเขาโดดไง โดด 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 โดดข้ามอ่ะ โดด โดดข้ามโฆษณาน่ะ ไม่ คนที่เข้ามาเขาโดด โดด โดด โดดมา คนหลายๆ หลายๆพัน หลายๆร้อยคนน่ะ กระโดดข้ามโฆษณา เราไม่ได้ค่า ค่า ค่าโฆษณาเลยนะ แต่ได้ยอดวิว วิวนั้นน่ะพี่รันได้เท่าไหร่รู้ไหม ได้ ร้อยยี่สิบ บาท อืม ได้ ร้อยยี่สิบ บาท อ๋อ โยนให้ปู่ อา โยนให้ปู่ แปดร้อย เออ นั่นแหละ โยนให้ปู่ แปดร้อย ก็เท่ากับ เอ่อ แปดร้อย เยนก็เท่ากับเกือบ สามร้อย บาทอะ อืม แล้วก็โยนให้อีกรอบหนึ่งก็ ร้อยหกสิบ ใช่ไหมล่ะ อืม ก็เท่ากับปู่ สามร้อย กว่าบาท นั่นคือคลิปนั้นน่ะ ปู่ ปู่ได้ เท่ากับปู่ขึ้น สอง สองรอบอะ สองรอบ สามรอบอะ ที่พี่รันโยนให้อะ อืม ว่าจะโซนให้ ว่าจะ ว่าจะโยนให้สัก สามพัน แล้วเชียว พัน พันแล้วเชียว มันไม่พอ <chuckles> <laughs> มันไม่พอนะคะ มันไม่พอ อืม มันไม่พอก็เลยไม่ได้โยนน่ะ เออ นี่แหละก็คือว่าช่องเล็ก ๆ อะ เรา เราอยากจะไปโยนให้ เราอยากไปโยนให้ เขา ให้เขาได้พินน่ะ พอให้ พอให้เขาได้พินเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปโยนให้ไง เพียงแต่ต้องไปโยน ไปโยนให้ตอนเนี้ย ให้เขาได้พินแค่นั้นเอง อยาก อยากให้เขาได้พินไว ๆ อย่างน้อยพินของเขามันจะต้องประมาณ ประมาณ สองร้อย เหรียญขึ้นน่ะ เหรียญหนึ่งก็ สามพัน น่ะ สองร้อย ใช่ไหม น่ะ ตอนนี้ก็น้อง น้องแหม่มอา น้องแหม่มอาก็ไปโยนใต้คลิปให้เขา อืม แล้วก็ไปโยนไปแอบ แอบ แอบ แอบโยนให้ เพื่อที่น้องจะได้ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร ได้พินแล้ว แต่เหรียญ เหรียญไม่ขยับ มันไม่ได้เงินน่ะ บอกน้องแหม่มอา มันไม่ได้เงินหรอก ถ้าคนดู สิบ คน สิบ คนน่ะ สิบ คน สิบ คน คลิปหนึ่งมันได้แค่ สิบ บาท ยี่สิบ บาท แล้วกว่ามันจะครบ ร้อย เหรียญนะ ต้องประมาณสัก หก เดือนหรือปีหนึ่งอะ ของพี่รันมันปีหนึ่งนะ ดูสัก สิบ รอบ อา เอ่อ อย่าง อย่างงั้นน่ะ ออกไปดูโฆษณาก่อน <chuckles> ใจเจ๊โอ เจ๊โอออกไปโฆษณา เจ๊โออย่าห้ามข้ามโฆษณานะ โฆษณาได้ค่าโฆษณาเดือนเดือนหนึ่งพี่รัน เดือนเดือนหนึ่งพี่รันได้จากรายได้โฆษณานะ เจ๊โอ จริงๆ เอ่อ สองพัน กว่าบาทอะ สองพัน กว่าบาทได้จากโฆษณานะ คลิป เอ่อ ขึ้นไลฟ์นี่ไม่ได้เงินเลยนะ รู้สึก เอ่อ แล้วยิ่งสายต่างประเทศนะ สายบางเทศ สายต่างประเทศนะ ดูโฆษณาให้นะ ยิ่งได้เยอะ อืม อย่างน้องบัวอย่างเงี้ย น้องบัวเข้ามาอย่างเงี้ย น้องอู๊ดเข้ามาอย่างเงี้ย มาหาพี่รันอย่างเงี้ย อืม เอาขึ้นสองชั่วโมงเลย นี่ เอาขึ้น กระโดดไปกระโดดมาสามรอบแล้วล่ะ อืม